ขอดู
ใครยังไม่มีสีมาแจ้งแอดมินนะคะ
โอ้ย
พอเราปวดขาเลยไม่ได้แล้วว่า เล่นไม่ได้
ขอเป็นผู้ชมดีกว่าดูสัญญาณเน็ตก็หมุนติ้วติ้ว
คนที่มาเล่นเกมมีรางวัลให้นะคะใครที่ไม่เล่นก็ไม่ได้ แอดมินก็อยากเล่น
ลงแล้วแต่ไม่มีสี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเป็นผู้ชม
ประจำสีนะคะประจำสี
เดี๋ยวให้แอดเปรี้ยวเล่นแทนลุงเด้อ แม่แม่เนี่ยปะเนี่ย เมื่อกี้ยังมีทำไม
ดู
โอ้ขอโทษท่านผู้ชมนะครับเน็ตหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับท่านผู้ชม อาภัพมาก
ลุงหวางอยู่สีเขียวนะคะ
เน็ตหมุนติ้วติ้วติ้ว ดูนะครับเขากำลังเล่นกีฬาสีกันนะครับ เนี่ย เน็ตไม่เป็นใจเลย เน็ตหมุนติ้วติ้วติ้วท่านผู้ชมชัดไหม
จ่าเอ็มครับ มาแม่ จ่าเอ็มอยู่ไหนครับผม ลูกทีมข่อยเฮียบัตรนี่เห็นอยู่รถจอดอยู่นั่น
เอาสีแดงหัวหน้าทีมไปไหนเนี่ยเหรอ ว่าโอ้ เอามี3 คนนี่นะโอ้ยพ่อยแม่ไม่สู้เลย
ไปแม่เจ้าจะแข็งแรงเลย
เอา3 กองพันหรอกเว้ย สีแดงเชิญทางนี้นะครับสำหรับท่านใดที่หลงก็จัด GPS มาเลยครับ นะ ท่านใดไม่มาเราก็ตัดออกจากกองมรดกนะครับ ป้าตาเลยตัวเนี่ยสีแดงเขาอยู่บ่อย มอบไม้ให้ทางคุณลุง
อ่ะประจำสีทุกคนนี่คือเกมอะไรครับบอกมา เกมแรกมาเอามาอธิบายเกมหน่อยเลย แต่ทุกคนอยู่ในความสงบด้วยนะครับ โปรดอยู่ในความสงบกันทุกสีนะครับ ห้าคนก็เอาห้าคนครับ อย่าอุ้ยครับอย่าอุ้ยครับ นะ เกมแรกคือทำอะไรครับ ไม่สวยก็เหนื่อยนะคะ ออกมานี้โอ้ยมาอธิบายเนี่ยมันจะว่า มาออกมา มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เชฟพาลูกสาวกินขนมจีนก่อนข้างหลังนี่มาแดดร้อนลูกอ้อมาข้างในเลยลูกมา นั่งกินขนมจีนรอเดี๋ยวข้าวเย็นมาลูก นะ ขอใหม่เนี่ย อ่ะเบาใจ ขอใหม่นะครับเบาใจ
ใครไม่มีรายชื่อในสีนะคะไม่ได้นะรางวัลน่ะ สีแดงนะคะมีลุงพันธ์เป็นหัวหน้าทีมนะคะ ลูกทีมนะคะมีพี่นาทีพี่เฟื่องพี่อดิศร พี่มนอนุวัฒน์01แม่ออฟนายโพธิแล้วก็พี่ตูมตามค่ะ ใครที่ยังไม่มีนะคะรายชื่อในสีนะคะมาแจ้งแอดมินนะคะไม่งั้นไม่ได้รางวัลนะคะ สีที่ขานชื่อเช็ด นั่งลงนะคะ สีเขียวนะคะหัวหน้าทีมเป็นพี่ชัยนะคะ อยู่ในความสงบนะคะทุกคนนั่งลงนะคะนั่งลงสีที่เรียกชื่อนะคะ ยัง สีเขียวนะคะมีพี่ชัยลูกทีมมีกัปตันพี่ล้อมมาต่อยนุกกี้ พี่นุกกี้แล้วก็สาวปานพี่วิวพี่ต่อย่าอุ้มแล้วก็ ลุงหว่างนะคะเชิญนั่งเลยค่ะ สีเหลืองนะคะมีช่างพงท้ายบ้านแม่บุญถินแม่มาต่อยพี่ก้าวลุงพลพี่แอนเบานกพี่เสือแล้วก็พี่หนึ่งฤทัยนะคะ อยู่ในสีเหลืองนะคะ สีฟ้านะคะมีลุงจิมมี่นะคะเป็นหัวหน้าสีนะคะลูกทีมมีพี่หนูนา มียายจันหอมป้าฮันนี่พี่เน่งพี่ปอนยายรองยายคำใสนะคะ แล้วก็มี ยายสมอนนะคะเปลี่ยนไปอยู่สีชมพูนะคะ มันมีหน่อย เอากระโสีชมพูนะคะบ่าวนุนะคะ โจ้กกอกแม่ดาป้าแตนยาชิยาหนิงแม่พีจ่าเอ็มหมวดพื้นนะคะ แล้วก็ยายสมอนนะคะ ด่วนค่ะ มานั่ง นะคะ เกมที่หนึ่งนะคะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะนะคะ กติกานะคะ
ขออนุญาตนะคะ ห้องข้างหลังเนี่ย ที่กกอกหรือเพิ่งมาคะ เข้ามาเลย ยูทูบเบอร์ต้องร่วมงานนะคะวันนี้
มาเลยนะคะ มานั่งเลยนะคะ
สีแดงขาดไหม
พี่วิวอยู่สีเขียวนะคะ มีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ
ไปรวบสีเขา
แมงทับพลูอยู่สีชมพูนะคะ ขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะ เป็นสมา เป็นลูกสีนะคะ
ว่าไงตัวแทนที่เป็นลูกสีหนึ่งคน สีละหนึ่งคนออกมาค่ะ จริงๆกล้องถอยหลังไปอีกหน่อยนึงได้ไหมชิดเก้าอี้เลย นะ เก้าอี้ด้วยกล้องด้วยถอยให้อยู่ห้องหลังสุดเลย
เอาอย่างนี้กล้องไม่ต้องถอย แต่แต่ละสีเนี่ยรู้แล้วว่าอยู่ทีมไหนใช่ไหมอยู่สีไหนแล้วก็ยืนกันอยู่เนี่ย แล้วส่งตัวแทนออกมา กล้องไม่ต้องขยับโอเค หัวหน้าทีมหนึ่งคนกับลูกทีมหนึ่งคนส่งมาเลยครับส่งมา สีเหลืองสีเขียวพร้อมชมพูพร้อมมา สีแดง แดงพร้อมมา สีชมพูสีเหลือง สีเหลืองสองสองสีเขียว อันนั้น ชมพูมีใครบ้างโจ้กับหรืออะไร ใครกับใคร ครับ เอาแมงทับพลูมาโจ้อยู่สีไหนลูก แต่ไม่เอาโจ้ใช่ไหมโจ้หลบไปลูก ลูกเดี๋ยวเราเกมหน้าโจ้ได้เล่นแน่นอนลูกเกมนี้ไม่สวยก็อะไรนะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ นี่หล่ออันนี้ทั้งหล่อและสวยอันนี้ก็ทั้งหล่อและสวยอ้วนด้วย อันนี้เท่าไหร่ครับ ไหนสีแดง สีแดง ทำไมหัวหน้าทีมไปไหนอ่ะ หัวหน้าทีมหนึ่งลูกทีมหนึ่ง แสดงว่าป้ายเปลี่ยนได้เปลี่ยน